ถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้งานง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากมายแล้วก็เน้นราคาที่ไม่แพงแล้วมีบริการหลังการขายก็ คันนี้นะคะเป็นที่น่าสนใจมาก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านญี่ปุ่น aoi ค่ะ หน้าตาสตอมากเห็นไหม เอ่อวันนี้นะคะก็อยากจะแนะนำน้องใหม่อย่างเป็นทางการนะคะก็คือน้อง เอ เก้า ของเรานะคะซึ่งรุ่นนี้ค่ะแม่แม่พี่ๆนะคะลุงป้าน้าอาทั้งหลายนะคะโปรดฟังว่าข้อดีของนางเนี่ยมีด้วยกันหลายสิ่งมากค่ะ เรื่องที่หนึ่งนะคะเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ ตัวแบตเตอรี่นะคะตัวนี้เนี่ยโดยปกติดีไซน์มานะคะให้สามารถถอดแบตเตอรี่ได้ ข้อดีก็คือว่าเวลาถ้าสมมติว่าเราถอดแบตได้เนี่ย เรา สามารถ ยกแบตเตอรี่นะคะขึ้นห้องไปชาร์จได้เลยนะคะเวลาเราอยู่หออยู่คอนโดอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ต้องยกไปทั้งคัน เอาไปเฉพาะแบตนะด้วยความที่แบตเนี่ยบรรจุลงไปในกล่อง นะเวลาน้ำเนิ้มอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะยากกว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ดีเลยนะเรารู้สึกชอบใจเลยก็คือว่าขาตั้งข้าง มีขาตั้งข้างมีที่ปั่นนะคะครบเลยเหมือนเอา เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ แปด มาผสมกันแล้วก็อัพขึ้นมาอีกนะคะอันนั้นนะข้อดี อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือมีไฟเลี้ยวค่ะเรื่องของไฟเลี้ยวก็ยังคงมีอยู่นะคะ ซึ่งไฟเลี้ยวเนี่ยเดิมทีเขาก็จะมีที่กระจกใช่ไหมตอนนี้เขาก็ไปปรับปรับปรุงละไปอยู่ตรงข้างหลังนะคะตรงด้านท้ายรถเนี่ยก็จะมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามาพร้อมกับหน้าจอดิจิตอลนะคะก็ยังสามารถที่จะ ปรับระดับความเร็วได้สามระดับเหมือนกันนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชันที่มาครบเลยนะคะอยากได้ขาตั้งข้างคันนี้มีให้อยากได้ที่ปั่นคันนี้มีให้อยากได้ถอดแบตคันนี้มีให้อยากได้หน้าจอดิจิตอลคันนี้มีให้อยากได้กระจกเอาคันนี้ก็มีว่ะมีทุกอย่างเลยนะคะในราคาน้อง เอ เก้า นะคะจากปกตินะคะ ในราคาเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะแต่ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ capture นะคะแล้วก็ทักแอดมินไปนะคะตามที่อยู่ด้านข้างนี้นะคะด้านข้างนี้นะคะแล้วบอกว่าดูคลิปนี้มาต้องการน้อง เอ เก้า นะคะ ราคา เสนออยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท ประกอบเรียบร้อยจัดส่งให้นะคะ แต่ว่าราคาที่พูดไปนี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะ ก็ต้องบวกตามระยะทางตามความเป็นจริงนะคะ อันนี้คือให้พิเศษสำหรับลูกค้าตามช่องต่างๆที่ดูคลิปนี้นะคะ พิเศษ แต่ราคานี้ไม่ได้จะมีบ่อยๆนะคะจำกัดแค่ หนึ่งร้อย คันแรกเท่านั้น ถ้าเกิดหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะ ดังนั้นนะคะใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากได้จักรยานไฟฟ้าในราคาที่ไม่แพงฟังก์ชันครบจบที่เดียวนะคะ แล้วมีบริการหลังการขายนะคะ ก็เชิญได้ที่ร้านจักรยานไฟฟ้าแม่บ้าน aoi นะคะ